มาครับ มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ ติดตามเบิ่งว่าสิได้เห็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ ตามหมายเก่าครับ อุปกรณ์ กะต่า เสียมนะครับ แล้วก็น้ำ เอาน้ำไปกินนำครับ ไปพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับ ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแน่มื้อนี้ ไปครับ ไป ครับ เห็ดกอน้อย เห็ดกอแดงน้อยครับ ดอกน้อยๆ นี่แกงแซ่บครับ ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็ดกอน้อย เอาเจาะ งามๆ ครับ นี่ดอกหนึ่ง เป็นดอนเอาเจาะน้อยๆ ครับ ฮอยคนเข้าอยู่ ฮอยคนหาอยู่ แต่ว่าก็ผู้หมานก็หมาน ผู้บ่หมานก็บ่หมานนะครับ เอา มื้อนี้ได้สามดอกแล้วครับ อยู่ดอนนี่คูสาครับ เดี๋ยวหาต่อไปก่อนครับ นี่ดอกนี้ก็อยู่ใกล้ๆ กัน แต่บ่เห็นครับ กำลังงามๆ เลย ครับ ไปตามฮอยของหมายเก่าครับ หม่องมื้อวานนี่เคยได้เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งตับเต่า เห็ดเผิ่งตับควายครับ ทางบ้านเขาเจ้าเอิ้น หม่องนี้มันเห็ดตีนต่ำเคยออก ก็เลยมาหาเคลียร์เบิ่งครับ เห็ดตีนต่ำหรือว่าเห็ดขาต่ำ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์หาไปเรื่อยๆ ครับ มันก็ คนก็เข้าดูอยู่ครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ผู้หาเห็น ผู้บ่เห็น ผู้เห็นก็ได้ไป ผู้บ่เห็นก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง มาหม่องหมายเก่า หม่องเก่า หมายเก่า ที่เฮาเอาเห็ดเผิ่งเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้เลยมาหาลำเบิ่ง มื้อที่สอง สิพ้อหยังบ่ครับ นี่ดอกหนึ่ง ครับ เห็ดเผิ่งตับควาย งามๆ เลยครับ เดี๋ยวหาต่อไปครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง งามๆ เลยครับ สองดอกน้อยๆ งามๆ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อไปครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้หนอนเจาะ หนอนกินก่อน สวยๆ อุ้ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้บาน แต่ว่าใส่ได้อยู่ ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้บ่ได้ ปล่อยไว้เป็นเชื้อครับ ต่อไป เดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆ ครับ ครับ ดอกหนึ่ง สวยๆ เลย เกิดอยู่ต้นไม้ ได้หลายดอกแล้วครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ว่าสิหมานส่ำใด เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกใหญ่เลย โอ้ย เหลือตาคนมา เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ ครับ มันเฒ่าปานใด พอใส่ได้อยู่ ครับ ดอกนี้งามๆ เลยครับ เห็ดไข่ กำลังพอดี บานงามกำลังพอดีครับ ลุยกันต่อไปครับ เคลียร์หาอยู่นี่ละ ครับ หาเลาะเคลียร์ว่าหั่น มันใบตองหลายครับ ก็เลยได้เคลียร์ ใบตองมันหนา เคลียร์หา สามดอกตุ้มๆ ครับพี่น้อง หมานๆ ครับ มื้อนี้หมานๆ นี่ครับ มื้อหนึ่ง จุ่มๆ พวมกระพ่นก็มีครับ มาพ่นใบตองนะครับ หาเคลียร์เอา จั่งเห็น สวยๆ งามๆ เลยครับ ติดตามต่อไปครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกนี้บานหลายแล้วครับ อึ๊บ เอา แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่ เกือบเปื่อยครับ มันถืกฝนนะครับ หามันๆ ต่อไปครับ เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดเผิ่งตับควาย อู้ เอา ยังใส่ได้อยู่ดอก หมานครับพี่น้อง หมานๆ พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกใหญ่เลย มาผู้เดียวล่ะพี่น้อง บ่มีผู้ถือกล้องให้ มันก็เลยยากแน่ เอาจั่งใดก็มันๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ สองดอกเลยพี่น้อง มันหมาน มันหมาน น้องดอกหนึ่ง กำลังบานพอดีเลย สวยๆ สวยๆ พี่น้อง สวยๆ งามๆ เลย นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง กำลังงามๆ กำลังสวยๆ เลย พี่น้อง เดี๋ยวหาต่อไปครับ เห็ดเผิ่งตับควายนะครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็ได้ป่นอยู่ครับ สรุปมื้อนี้ก็มันๆ ครับ พอได้แกงอยู่ พอเจาะอยู่ครับ เห็ดระโงกพี่น้อง สามดอก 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 ใหม่เลย อ้อๆ เลย เพิ่งเกิด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หมู่หนึ่งพี่น้อง หลายดอกอยู่ นี่ดอกหนึ่ง โอเค มันมันมันพี่น้อง มัน เห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลือง เอาอีกระปุกไปแกงใส่เห็ดครับ บุก หรืออีกระปุก ทางอีสานเอิ้น แกงใส่เห็ดแซ่บๆ หวานๆ ครับผม หมานๆ ครับ พอได้แกงอยู่ เห็ดระโงก ทางนี้เห็ดไข่ครับ ดอกจุ่มๆ บานๆ ทางนี้เห็ดเผิ่งครับ แกงแซ่บๆ